สำหรับวันนี้นะครับเราจะพาลูกค้าไปพบกับขั้นตอนในการส่งเครื่อง ติดตั้ง และก็การเทรนนิ่งนะครับ มาดูกันนะครับว่าขั้นตอนของเราเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มต้นก็ต้องเอาเครื่องลงจากรถก่อนครับ นี่เลยครับเข็นเข้าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ ไปในจุดที่ต้องการให้เราวางเครื่องนะครับก็หาตำแหน่งนะครับที่ลูกค้าต้องการ เมื่อเราได้ตำแหน่งวางเครื่องแล้วต่อไปก็เป็นขั้นตอนในการติดตั้งเครื่องนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนในการตั้งคอมิลลิ่งของเรานะครับ เราก็จะตั้งไปเรื่อยๆนะครับตั้งจนกว่าจะได้ครับ ถ้ายังไม่ได้อีก ก็ลองตั้งดูใหม่ครับ มาแล้วครับรอบนี้ทีนี้แล้วครับของจริง เมื่อเราตั้งจนได้ระดับแล้วนะครับขั้นตอนต่อไป เราก็ต้องเช็คในส่วนของ จะมีในส่วนของตู้ไฟนะครับ ที่จะต้องเช็คให้ลูกค้าด้วย ปากกาเราก็ต้องตั้งให้ลูกค้านะครับ เราต้องทำทุกๆอย่างครับเพื่อให้ลูกค้าพร้อมในการใช้งาน ตอนนี้เราก็ติดตั้งเครื่องได้เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันว่าเรามีอะไรบ้างนะครับสำหรับเครื่องเราสำหรับ M4 นะครับเป็นมอเตอร์3แรงนะครับ Arbor เป็น NT 40 ER 40 มาพร้อมกับปากกาขนาด6นิ้วนะครับ โคมไฟติดตั้งเรียบร้อยครับสายน้ำหล่อเย็นก็ติดตั้งเรียบร้อย linear scale เรามี3แกนนะครับ X Y Z ครับ ตัวนี้เป็นปั๊มน้ำมันหล่อลื่นอัตโนมัตินะครับตั้งฉีดแบบ auto เลย linear scale แกน X ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยนะครับ เรามาดูทางด้านหน้ากันนะครับพยางค์กันเศษหน้าหลังก็ติดตั้งเรียบร้อยครับ นี่ครับจอแสดงผลรุ่นใหม่ครับเป็น LCD 3แกนนะครับ X Y Z มีกราฟิกบอกด้วยนะครับรุ่นนี้สวยมาก อันนี้ครับ linear scale แกน Y ติดตั้งจากโรงงานครับเรียบร้อย มาพร้อมกับ Power Feed แกน X นะครับ ใช้งานง่ายครับตัวนี้ มาดูทางฝั่งขวานะครับตัวนี้ขึ้นลงเราเป็นออโต้นะครับเราก็มี limit switch ให้นะครับ เมื่อติดตั้งเครื่องเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการ training นะครับการใช้งานของเครื่องนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วนะครับไปชมการ training เครื่อง Onemilli M4 ของทางเรากันได้เลยนะครับ
อันนี้นะครับเปิดเครื่องมา <coughs> พอต่อไฟเสร็จแล้วจอจะขึ้นเลย พอพี่จะเปิดใช้งานพี่ก็กด Emergency อันนี้ขึ้นลงทำได้ แต่ feed กับหัวเปิดไม่ได้ เพราะว่าต้อง on หัวก่อน feed ถึงจะทำงานได้ อันนี้หัว อันนี้จะมีรอบมันจะมี2 step นะพี่ อันนี้จะเป็นรอบช้า step ข้างล่าง จะเป็น reverse low forward low ส่วนมาข้างบนจะเป็นรอบ high รอบเร็ว สองอันนี้เลยซ้ายขวา อันนี้เบรก ส่วนถ้าพี่จะถอด ใส่ดอกพี่มาหมุนตรงนี้พี่มันจะมีรูปลูกศรมืออยู่เห็นไหม พี่หมุนมาที่ low อันนี้คือล็อกหัว อันนี้ก็จะถอดอันนี้ออกได้เวลาเปลี่ยนดอกพี่ใส่ดอก ปึ๊บแต่ถ้าดึงเกียร์ตัวนี้มามันจะเป็นรอบแบบใช้แบบตาบเกียวอะครับพี่
รอบช้า
ใช่รอบช้าตาบเกียว นะ อันนี้จะเป็นรอบใช้ตาบเกียว torque มันจะเยอะกว่าเพราะว่ามันใช้เฟืองใหญ่ พอพี่เสร็จแล้วปุ๊บพี่จะออกพี่ตบตัวนี้กลับมา แล้วก็หมุนตัวนี้มาที่ high แล้วก็ดึงเบรกมือนิดนึงแล้วก็หมุนหัวให้เฟืองมันลงอ่ะพี่มันจะมีเสียงดังกรึบ นะ ถ้ามันไม่ลงเนี่ยมันจะลั่นเลย <laughs> เพราะว่ามันเฟืองมันขี่แล้วมันถู นี่ก็เปิดใช้รอบปกติ ส่วนถ้าพี่จะใช้รอบออโต้ที่เอาไว้ใช้สำหรับงานคว้านนะพี่เอาไว้คว้านรู เก็บผิวสวยอย่างเงี้ยพี่หมุนตัวนี้มา เห็นลูกศรมีไหมหมุนให้มันเข้า ให้ตัวนี้หมุน นะ พอตัวนี้หมุนแล้ว พี่จะใส่ พี่ก็เอาไปแตะผิวงานแล้วก็ กดตัวนี้ อันนี้เป็นระยะที่ตั้งนะพี่อันนี้พอมันลงมาถึงตัวที่พี่ตั้งไว้มันจะตัด นะ อันนี้เป็นเกียร์ว่างดึงออกมาตรงกลางนี่จะเป็นเกียร์ว่างดึงออกมาจะเป็นรอบ คว้านขึ้นแต่คงไม่ส่วนใหญ่คงไม่มีหรอกพี่ใช่ส่วนใหญ่ถ้า ลงก็มีแต่ดันลงอย่างเดียว ส่วนตัวนี้จะเป็นปรับ speed ของรอบคว้านนะพี่ หมุนได้เลยนะพี่แต่รอบต้องช้าประมาณนี้นะถึงจะหมุนได้ มีสาม step ตัวข้างล่างจะเร็วสุด แต่ถ้าพี่จะเปลี่ยนรอบให้มันเร็วขึ้นก็เหมือนกันนะพี่เปลี่ยนสายพานเหมือนกันเหมือนกับเครื่องนั้นเลย ก็เปลี่ยนร่องสายพานเอา ส่วน feed อันนี้ก็เร่ง volume
ขอดู ไอ้
จอใช่ไหมพี่
พวกโปรแกรม
ใช่ ส่วนจอ linear นะครับพี่ตัวนี้จะเป็นเซตศูนย์ ตัวที่มี Z0 Y0 X0 นะครับ ส่วนตัวข้างบนจะเป็นการใส่ค่าเข้าไปอะพี่ สมมติว่าพี่ต้องการค่า50พี่ก็ใส่50แล้วก็กด enter เข้าไป มันก็จะนับที่50เหมือนกันทุกแกนนะพี่ข้างบน
แล้วถ้าเราไม่ ใส่ค่า
พี่ก็กด พอเวลาพี่แตะฝั่งนี้เสร็จแล้วก็เซตศูนย์แล้วก็มาแตะอีกฝั่งหนึ่งสมมุติว่ามันได้50นะพี่พี่ก็กด x ที่
อ่าอ๋อเหมือนกัน
1/2 ใช่ไหม 1หาร2มันก็จะแบ่งครึ่งให้ y ก็เหมือนกัน แตะเซตศูนย์แล้วก็มาแตะอีกฝั่งหนึ่งได้เท่าไหร่ก็กด y ตัวข้างบนนะพี่แล้วก็1/2มันก็จะหาร2ให้
โปรแกรมที่เจาะ
เจาะ PCD ใช่ไหมพี่
องศา
PCD รู
ดี
ก็เข้ามาที่นี่พี่ F6 เลื่อนลงมา เนี่ยนะพี่มันจะเขียน
อ่า
แล้วก็กด enter อันนี้จะเป็นค่า อันนี้ center ก็0อยู่แล้วพี่ x ก็ต้อง0 y ก็ต้อง0
ครับ
อันนี้จะเป็นค่ารอบตัวพี่ค่ารอบตัวของระยะรูใส่สัก50แล้วกันอันนี้ใส่50ปึ๊บ แล้วก็อันนี้คือจำนวนรู
เก้ากิโลอ่า
ถ้าใส่6ก็กด6แล้วก็ enter แล้วก็ start ที่0 start ที่0มันจะเริ่มจากข้างนี้ก่อนแต่ถ้าพี่สตาร์ทจาก90มันจะเริ่มจาก90
อ๋อ โอเค
อันนี้จบที่ปกติวงกลมก็360องศา360แล้วก็ enter
ส่วนมากมันก็360นะ
ได้ถ้าเจาะวงกลมเต็มวงกลมนะ แต่สมมุติว่ามีงานเจาะครึ่งนึงอย่างเงี้ยแต่จะแบ่งให้มันได้8รูก็ใส่ครึ่งหนึ่ง อันนี้360แล้วก็กด enter แล้วก็กด run นะรูแรก
อ๋อ โอเค
ปึ๊บรูที่2รูแรกมันให้ขยับอะพี่ แต่ก่อนจะหาค่าวงกลมอะพี่ที่ต้องเซตศูนย์ให้หมดก่อน
ครับ
แล้วก็ค่อยเข้าหน้าโปรแกรมวงกลม
เรามาตั้ง PPD เอา
ใช่
โอเค
แล้วก็กดรัน
อันนี้ก็มันก็เหมือนกับเครื่องพวกนั้นแหละแต่ว่า
ใช่ ใช่อันนี้ก็หมุน
มีโปรแกรมมันคนละนี่กัน
พอเจาะเสร็จปุ๊บแล้วก็กดเลื่อน หรือพอเป็นศูนย์แล้วก็เจาะ จนเสร็จแล้วก็เลื่อน รูที่สอง
อ่า
เนี่ยดูตามจุดนะพี่เห็นไหมจุดนี้มันจะเลื่อนไปตามแล้วก็เลื่อนเข้าศูนย์
ระยะ
นะจุดมันจะเลื่อนตาม อันนี้ก็จะบอกว่าอยู่ตำแหน่งที่ไหนที่5อันนี้6รู
อืม
ถ้า เสร็จโปรแกรมก็กดออก ส่วนอีกโปรแกรมหนึ่งจะเป็นโปรแกรมแบบเจาะทะแยงอะพี่เมื่อพี่จะเจาะองศาอย่างเงี้ย เข้ามาที่ตัวนี้ แล้วก็กด Enter เข้ามา อันนี้ x เป็น0 y เป็น 0อันนี้ก็คือ
ครับ
ตำแหน่ง รูเป็นรูจากรู ไปอีกรูหนึ่งอะพี่เห็นไหมที่เห็นขีดนี่เห็นไหม จากรูไปอีกรูหนึ่ง ส่วนตัวนี้จะเป็นอีกตำแหน่ง y อันนี้ใส่สัก50
ถ้าเท่ากับรูต่อไปก็เป็น50 50 50
ใช่ใช่50 50อันนี้จะเป็นเจาะทะแยง
อ่าเจาะขวางขึ้นไป
ใช่อันนี้เจาะขวางเจาะแถวเดียวพี่เมื่อกี้นี้เจาะสองแถว คือเหมือนเจาะตัดสี่เหลี่ยมอะพี่เจาะตัดออกเงี้ย
อ๋อ
รูที่สอง รูที่สามรูที่สี่มันจะคำนวณให้พี่ นี่5 มิล
ดีอ่า อ่า
5 มิล
ได้พอดีโอเค
นะ ส่วนนี้จะเป็นก๊อกน้ำ
ครับ
เติมน้ำก็เติมตรงนี้นะพี่ประมาณ 20 ใช่20
ก็เทใส่ลงไปเลย
25 ลิตรเปิดน้ำ
ใส่เครื่องนู้นยังไงนี่เลย เติมเวลานั้นให้มันหมดเลยอ่ะ
ไม่ขึ้นไม่ลงลงขึ้นลงก็มี limit ตัดนะพี่ อย่าพยายามอย่าเอาตัว เหล็กอะไรไปวางค้ำมันแล้วกันข้างล่าง อันนี้ลงสดมันก็มี limit ตัดเลย นะ ตอนขึ้นนะมันชนปากกาก่อนอยู่แล้วพี่นอกจากงานแผ่นนี้เต็มๆเลย
ใช่
ตอนนี้จะมีเสริมมาก็เป็นเครื่องคิดเลขครับพี่อันนี้จะเป็นเครื่องคิดเลข เครื่องคิดเลขอันนี้ก็บวกลบคูณหาร
อ๋อ
แต่ถ้าเลื่อนขึ้นมาตำแหน่งนี้จะเป็นไซคอสแทนส่วนใหญ่ก็มิลอยู่แล้ว ส่วนไอ้พวกนี้จะเป็นหน้าโปรแกรม นะ อันนี้หน้าที่200 STM ที่200ส่วนใหญ่หน้าโปรแกรมพวกนี้เข้าไว้ใช้กับเครื่องพวก EDM พวกนี้มากกว่า ถ้าของเครื่องมิลลิ่งยิงตำแหน่งไม่ตายตัวพี่ถ้าตำแหน่งมันก็เป็นค่า ABS ธรรมดาแต่ถ้าอยากเปลี่ยนสีก็ได้ <laughs> อยากเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้ มันมีสีน้ำเงินกับสีเขียวกับสีดำ3สี
อ๋อ โอเคครับ
ครับไฟก็เปิดปิดได้2ที่พี่ปิดที่นี่ด้วย เปิดที่นี่ด้วยแล้วก็ปิดเปิดที่นี่ได้ด้วย ส่วนก๊อกน้ำก็หลีที่ตรงนี้นะพี่
อ๋อ
นี่หลีแรงหลีเบาก็หลีก๊อกน้ำที่นี่ เรื่องการใช้งานลีเนียก็ระวังจุดนี้พี่
ที่มันขยะเศษมันเข้า
เพราะใช่ พอบางทีพี่กัดเศษลงมาแล้วมันมากองอยู่ตรงนี้
ผมเปลี่ยนไปสองรอบแล้วแหละ
ถ้าพี่กองอยู่ตรงนี้แล้วพี่เอาลมไปอัดมันอะยังไงมันก็เข้าพี่ พี่ต้องหาแป้งหรือหาผ้ามาปัดออกถ้าส่วนนี้นะ
ครับ
แต่ถ้าอย่างอื่นมันไม่ค่อยมีผลเอาพวกนี้ไม่ค่อยได้เสียหรอกเพราะมันหันทิ้งข้างล่างเจนุก็หันออกนู่น ส่วนค่าตั้งค่าน้ำมันนะพี่ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ประมาณ 200พี่กดถ้าพี่จะตั้งเพิ่ม200นาทีเลย200นาทีก็ประมาณกี่ชั่วโมง200นาที
ครับ นาที
3
เจ็ด3 ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่าๆถ้าพี่จะตั้งใหม่ก็กดตรงนี้แช่ไว้ อันนี้คือฉีดประมาณ2วิ
อืม
คือระยะเวลาการฉีดเลยพี่
อ๋อ
พอเวลาครบ200แล้วมันจะฉีด1 2ก็พอ
ครับ
แต่ถ้าจะเร่งให้มันเยอะขึ้นก็เร่งเพิ่มขึ้นได้
ก็เหมือนเพิ่มเวลาไป
ใช่ ถ้า1 2 3ถ้ามันนองก็ต้องลดลงอะพี่ใช่ไหม เพราะปั๊มนี่มันก็แรงอยู่นะพอมันฉีดทีก็นองอยู่นะ
เราตั้งให้ไม่เร็วไม่ต้องฉีดแบบว่าไอ้นี่มาก
ปึ๊กอันนี้กดฉีด อันนี้ตั้งวิ
ครับ
อันนี้ตั้งนาทีกดตัวนี้แช่ไว้นะพี่สองรอบอันนี้ตั้งนาที อันนี้ไม่ให้ฉีดมากก็ตั้งสัก300น่าจะพอดี
อ่า
แต่อย่าลืมนะพี่ถ้าพี่เปิดปิดเครื่องปิดเบรกเกอร์ปุ๊บถ้าพี่เปิดเบรกเกอร์ขึ้นมาใหม่มันนับมันฉีดหนึ่งครั้ง
อ๋อ
แล้วก็กดแช่ไว้อีกทีหนึ่ง
ครับ
อันนี้มันก็จะ save ค่าใหม่ไว้ แล้วก็ตั้งเป็น300นาที
โอเค
ถ้าหมดแล้วมันจะร้องเตือนเองพี่น้ำมันเนี่ย
ได้มันไฮดรอลิกโอเค
สไลด์เวพี่สไลด์เวเบอร์68ถ้าไฮดรอลิกมันจะหนืดไป ที่สวมนี้เข้าไปมันจะไม่ทำงาน นะ แล้วพี่ถอดออกมันถึงทำงาน
ตอนหลัง
<laughs> เอาไว้ตัดเนี่ย
ครับ
บางที เผลอสวมเข้าไปอยู่ว่ามันตีขา
ใช่ใช่เวลา
ส่วนฟีดก็พยายามจะถอดนี่ออกแล้วกันพี่อันนี้เขาตั้งระยะไว้ให้แล้วใช่
อันนี้คือตั้งไว้แล้วใช่ไหม
นี่คือระยะสุดแล้ว
ครับ
ถ้าขยับต้องเอามาที่เดิมอ่ะพี่ ประมาณนี้แหละพี่แค่ไม่แตกต่างกันเยอะ
ขอบคุณมากครับ